เช้านี้วันที่ยี่สิบสามตรงกับวันเสาร์ เดือน ตุลา ตลาดจิระ น้ำท่วมโคราช
เปิดพันห้าไปยัง เราเปิดเมื่อกี้มันเปิดผมพันห้าบอกมันจะสร้างตึก หยอกมันอยู่แล้วยิ้มมันจะสร้างตึกอย่างนี้
อ่าใช่หนุ่มไหม
หนุ่มครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับนะ
อ๋อก็เรื่อยๆนี่มันทำ
ครับสบายดีนะครับ โอ้ครับครับ
นี่น้ำท่วมโคราช
ครับครับครับ
เป็นสัญลักษณ์ของเมืองโคราช
โอเคครับ สู้ๆนะครับผม
<laughs> เป็นไงพ่อสบายดี
สบายดีครับผมสบายดี
พ่ออยู่สระบุรีหรือเปล่าอยู่
ตอนนี้อยู่โคราชแล้วครับผม
เนี่ย
แล้วก็
อยู่แถวไหน
อยู่แถวสามสามสิบกันยาครับ
บ้าน สามสิบกันยาเนี่ย
ครับ
ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ก็ไม่ทำแล้วครับไม่ได้ให้ทำแล้วครับ
ให้แกอยู่เฉย
ครับเราก็หาเลี้ยง
ๆอ๋อ
<laughs> พ่อแม่ไม่ได้ทำอะไรนานแล้วครับผมดูแลอยู่ครับ
ดีครับดีครับ อืม ครับอ๋อดี
<laughs> ครับ
แกอยู่กับใครล่ะตรงนั้น
อยู่มีน้องชายเป็นคนครับดูแลอยู่
เนี่ย ใคร
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางนี้นะนะ
เชิญเชิญครับครับสวัสดีครับ
ครับ ดูไม่ได้ละ
ลูกชาย พี่โกลงเตรียม แอดคาราบาวนี่ ตัวบาสเลย เมื่อกี้คุยกับลูกชาย พี่โกลงเตรียม เพื่อนแอดคาราบาว ไม่ใช่เพื่อนหรอกเป็นรุ่นพี่
ที่ประตูน้ำอะเหรอ
ฮะ
ใช่ประตูน้ำไหม
ประตูน้ำประตูน้ำ
อ๋อแกแกดูแลอยู่ใช่ไหม
แทททู เขาทำแทททู
ครับ ผมก็ว่าอยู่เคยเห็นแกอยู่
อยู่บ้านเดียวกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน บ้านเอื้อทรบ้านเกาะ ขี่รถสวนกันประจำ
ผมก็เคยไปนั่งอยู่ร้านแกแต่นานแล้วหลายปีแล้ว ที่ว่าอยู่ประตูน้ำ
พอดีตอนนั้นกำลังบูมเนาะ
แต่ผมไปช่วงเขาเขาไม่มีลูกค้าแล้วช่วงสุดท้าย
เออช่วงหลังนี่
ช่วงสุดท้าย
ช่วงหลังคือ แปลกทำไม เคยสร้างชื่อเสียงมา คนติดนะปรากฏว่าลูกค้าหายไปได้ไง ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเลย
ที่อื่นมันเปิดด้วยไง
ฮะ
เปิดที่อื่นเขาไปเที่ยวที่อื่นด้วย
ไม่
เปิดร้านพวกนี้มันต้องพัฒนาไปเรื่อยเนาะต้องมีลูก ลูกเรียกลูกค้า อันนี้เข้าไปก็เงียบไม่มีอะไร เงียบ
มันเกี่ยวกับดนตรีเขาด้วยเนาะเพราะว่าไอ้
เกี่ยวจุดเด่น
บ้านโคราชเปิด
ใช่
เปิดคนเลยก็เลยเทไปบ้านโคราช
มันเป็นจุดเด่นเปิดผับเนี่ย
ใช่ไหม
ต้องมีอะไรแบบทันสมัยตลอด
อืม
เพราะคนเที่ยวพวกนี้เขาจะเป็นคนทันสมัย
อืม พวกเพื่อชีวิต